สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มาพบกับวิสูตรเจริญยนต์สาขาปิ่นทองนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกชมมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย อาทิเช่นเวฟร้อยยี่ห้าเวฟร้อยสิบสกูปปี้ไอนะคะ ไหนกันคะ ชอบแบบไหนเข้ามาเลือกมาชมได้นะ มีรถมือหนึ่งมือสอง สามารถให้ลูกค้าเลือกชมได้เลยแชวบค่ะ เวฟร้อยสิบล้อแม็กเวฟร้อยสิบล้อซี่ลวดนะคะ คลิก คลิกไอร้อยห้าอืมซูมไปเลยใจนะมีเยอะแยะมากมายเลย สนใจรุ่นไหนคะ สนใจรุ่นไหนเข้ามาเลือกชมได้ยื่นเอกสารดูนะ เอกสารผ่านง่ายค่ะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนล่าสุด หรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ ยื่นผลอนุมัติไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ทราบผลทันที ร้านเราไม่ได้ผ่านระบบไฟแนนซ์นะคะ ร้านจัดเอง ไม่เช็คเครดิตบูโร ลูกค้าติดประวัติอะไรสามารถออกได้ ขอแค่มีหลักแหล่งมีที่ทำ